โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Nova Lands นะครับผม แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมแนวให้เราผจญภัยในแต่ละเกาะนะครับผมเพื่อที่จะหาทรัพยากรจะเป็นแนวเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะครับประมาณนั้นนะครับผมมันจะอารมณ์คล้ายๆกับเกม For Dragger นะครับผมก็คือเกมนี้นะครับผมก็คือเหมือนกันเลยนะฮะเกมเพลย์เหมือนกันเลยผมแอบไปเล่นมานิดนึงแล้วนะครับผมไปไปเจอในเกมครับ โอ้โหโอ้โห ลงจอดสำเร็จแล้วนี่นึกว่าจะตายห่าไปซะแล้วนะฮะแต่ไปดูครับเอาเขาบอกว่าไอ้ขี้ขวานี่ทรัพยากรดูสิคลิกได้หรือเปล่า อ้าวโห สกัดได้เอาไปทำอะไรได้วะเนี่ยไม่รู้เก็บไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม้สกัดได้โอเคงั้นเราต้องเก็บทุกอย่างที่เราทำการเก็บได้นะฮะ แต่ก็เก็บมาครับ มันคือเอียงนี่ มันคือหมากเล็บแมวนะฮะ <laughs> ซึ่งคนไม่ต้องอยากรู้หรอกมันคืออะไรเนี่ยหมากเล็บแมวนะถ้าผมจะเรียกไอ้นี่มาว่าอย่างนี้นะถ้าไปดูครับ <laughs> อันนี้คืออะไรอะเหล็กใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเราต้องค่อยไปหาหมากเล็บแมวนะฮะ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอเคเหมือนจะมีสูตรนะครับว่าให้เราอ๋อทำเตาหลอม ทำไหมทำไปเลยแล้วกัน วางมันไว้ตรงไหนนี่วะต้องให้มันเป็นระเบียบระเบียบหน่อยเอาตรงนี้ โอ้ อี เลือกสูตร อ๋อฮะมันคืออีอย่างนี่ เอาถ่านกันแล้วกันเหมือนเราจะมีไม้นะครับเอาอ๋อคิวเพิ่มเข้าไปได้อ่ะเรียบร้อยหมดผมต้องเอ้ย ใครวันเนี้ยสวัสดีครับคุณชื่ออะไรอ่ะ สวัสดี เออสวัสดีฉันชื่อคาบิล่านะเธอลงจอดเป็นไงบ้างอ่ะฉันจอดเนี่ยไม่ได้แย่มากแต่สัญญาณเนี่ยเตือนร้องดังมากเลยตอนที่จอดจะเสร็จนะนะ แต่ฉันดีใจนะที่เราทั้งคู่ที่ปลอดภัยเรารู้เลยว่าถ้าเราเนี่ยเดินทางไปอีกกี่ปีแสงกว่าจะเจอโรงพยาบาลสักแห่งอะนะ เอาละฉันเนี่ยจะมุ่งหน้าไปเกาะใกล้ๆนะฉันที่อ่าฉันตั้งตาว่าจะรอเธออยู่ที่นั่นนะนะ โอเคไว้ค่อยมาเจอกันนะ โอเค ฮะ What มีเจ็ตแพดด้วยเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะไอ้นี่อย่างเนี่ย โอ้โออันนี้หมากผลเบอร์รีนะครับผมเบอร์รีนะฮะเก็บมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอเก็บทรัพยากรก่อนนะเดี๋ยวมันลื้อได้ไหมน่าจะลื้อได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปลื้อไอ้ยานโฮมทิ้งด้วยเหมือนจะได้ทรัพยากรดีนะเนี่ยไอ้ตัวนี้ ลื้อมาลื้อมาลื้อมารู้สึกว่ามีไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร ลื้อทิ้งแล้วกัน เออโอ้ของเต็ม อีอย่างนี้โอ้ได้เหล็กมาครับสวยเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไม้ใส่เชือกนี้ก่อน โอ้เกะกะทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปโอเค ทิ้งของกระจุยกระจายอย่างนั้นเลยฮะท่านผู้ดู เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ เอ๊ะอะไรวะ โอ้จริงด้วยที่เราสกัดออกถูกแล้วนะท่านผู้ดูครับเขาบอกว่าให้เราจะสกัด พี โอ ดี นะเพื่อให้มันได้ทรัพยากรแน่มาสร้างของนะครับได้ของดีอยู่นะ อย่างนั้นเราก็จัดเลยสิครับ รออะไรนะครับเอ้าโหย อย่างนี้ ผลิตออกซิเจนเนาะถ้าเราไม่สร้างมันไม่เป็นไม่เป็นไรนี่ หรือเปล่าวะ มันน่าจะต้องสร้างอยู่ดีแหละ สร้างมาจำได้ว่าอีกเครื่องเคี่ยเนี่ยมันจะทำให้เรามีนี่ไงหลอดออกซิเจนขึ้นมาให้เราเอาหมากเล็บแมวที่เราได้มานะครับผมเอามาใส่ตรงนี้ ชวบ อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะมีอะไรให้มันเต็มไปหมดเลยเหมือนจะสร้างโต๊ะไอ้นี่ได้แต่ถ้าเราต้องเอาหมากเล็บแมวมาเติมเรื่อยๆนะครับไม่งั้น พลังไอออกซิเจนตรงคิ้วไอ้ฟ้าๆเนี่ยหมดเนี่ยเราก็จะตายหานะผมเพราะผมลองมาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าเราทำเตาเผาเพิ่มดีกว่าเพราะว่าของใช้กันเต็มแล้วสิ เราต้องเผาของฮะ ขอเก็บของก่อนต้องเก็บหินก่อนนะแฮป โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอน่าจะสร้างได้อีกสองสามเตาอยู่ สร้างมันเลย โอ้วางพิษ โอ้ holy shit ลื้อก่อน โอเค วางใหม่ครับ โอเคสวยงาม เดี๋ยวเราทำการเลือกสูตรว่าเราจะเผาอะไรเราจะเผาไอ้นี่นะครับผมเผาเหล็กยังเผาไม่ได้เนาะ ใส่ลงไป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  ใส่ลงไปโอเคแล้วใช้ตัว คิว นะครับผมในการใส่ของเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะสร้างอะไรวะลืม อ๋อต้องทำอันนี้เราต้องทำหินนี้ถูกแล้วผมกำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวนั้นก็รอไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไปขุดของเราต่อ สร้างได้แล้วนี่แน่ เราจะวางตรงไหนกันดีนะฮะ เออตรงนี้แล้วกัน ขี้เกียจวางโอ้เหมือนจะต้องใช้ไอ้นี่ในการเรียนสูตรแฮะ งั้นรออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวใส่ไม้ลงไปเพิ่มครับ ใส่ลงไปเยอะๆเลย เพราะเดี๋ยวเราจะได้เผาของเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเลือกสูตรเตานี้เป็นถ่านอีก โอเคเราจะเผาเผาเตาเดียวมันช้าครับผม เดี๋ยวเราต้องเริ่มเพิ่มกำลังเผาเป็นสองเตานะฮะถึงมันจะเร็ว น่าจะได้แล้วนะไม่ได้มายี่สิบแล้วนะครับ เอามาเรียนสูตรกันหน่อยดีกว่า เอ้ยไม่ใช่กดตรงนี้ โอ้โหโหรายได้สูตรเหล็กมานะครับผมกลับสูตรทองแดงเอามาทำอะไรนะ มันจะทำอะไรได้แหละเฮ้ยอันนี้ทำได้แฮะ เรียนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีแค่เดียวนี่หว่าผมเรียนไอ้นี่ดีกว่า น่าจะเฟี้ยวกว่า บับเขาให้ ได้อะไรวะเนี่ยได้ทำการหาระบบนิเวศใหม่เหมือนจะหาเกาะใกล้เคียงนะครับผมและอันนี้คืออะไรวะ จะทำงานโอเคจะสามารถสร้างบอทได้โอเคกับพวกชุดพยาบาลได้แล้วก็ได้สูตรพยาบาลมาเนาะ นี่นี่คือหุ่นยนต์บอทตัวนี้เดี๋ยวเราได้ตัวนี้มาโคตรสบายเลยถ้ามาดูเดี๋ยวผมไปเผาเหล็กก่อน โอ้ อะไรวะหูจะแตกเหมือนจะได้เป็นในการ level up เดี๋ยวก่อนจะไป up level ใส่สูตรไอ้นี่เข้าไป หลอมเหล็ก โอเค เดี๋ยวเราฐานยัดเข้าไปโอเคเสร็จยัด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 โอเคแค่นี้แหละ สูตรทักษะนี่ไงทักษะเต็มไปหมดเลยเราจะเรียนอะไรกันดีนะครับ เดี๋ยวผมว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะทำการในการเผาแร่เยอะหน่อยผมว่าเอาเป็นเผาแร่ไปก่อนแล้วกัน โบรเข้าให้อ๋อได้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันเพิ่มดีเดี๋ยวทำเตาเพิ่มก่อนแล้วกันอันดับแรก แล้วเราก็จะสร้างไอ้พวกนี้นี่พวกโต๊ะทำงานกับโต๊ะเรดาร์นะครับเพื่อเดี๋ยวเราจะไปหาเกาะต่อไปเนาะเออเราได้ jetpack มาด้วยนี่เมื่อกี้ อยู่ไหนวะ อุปกรณ์อุปกรณ์อุปกรณ์ได้ยังวะอ้าวยังไม่ได้นี่วะ อ๋อเรายังไม่เรียนเออลืม ได้มาสองเราได้เหล็กมาสองเดี๋ยวเราจะวิจัยนี่ดีกว่าครับ วิจัยตัวนี้หุ่นยนต์อัตโนมัติโอเค ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวทำยังไงเอ่ยใช้เหล็กหนึ่ง แล้วก็ผมต้องทำสถานีไอ้นี่นี่หว่าโต๊ะ crafting table เดี๋ยวผมต้องรอเผาแร่ก่อนครับท่านผู้ดู รอสักพักหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวผมฟาร์มของแบบยับยับกันแล้วกันนะครับ อืมน่าจะได้ที่แล้วนะครับได้ของมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วแหละนะครับตอนนี้มาเราเรามาทำการวิจัยส่วนที่เหลือแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการวิจัยนี่ไว้นะครับ โอเคเหมือนจะได้ jetpack นะครับเหมือนจะสามารถกระโดดได้ระยะสั้นนะฮะกด spacebar อ่าฮ่าฮ่านี่ไงอุ้ยอุ้ยอะไร <laughs> นึกว่าจะต่อยเราซะแล้ว นะครับเรามาสร้างอันนี้ดีกว่านี่สิ่งที่เราต้องการสร้างโมะให้ นี่ไงสร้างได้เดี๋ยวสร้างอันนี้ไว้แรป แล้วเราก็จะทำการ อะไรวะเนี่ยหูจะแตก เราทำการสร้างตัวนี้เพื่อให้มันทำการเป็นระบบเก็บอัตโนมัตินะครับนี่วางมาตรงนี้เลย แล้วเราก็ไปเอาไอ้ตัวนี้ตรงนี้เดี๋ยวทิ้งก่อน ให้หมูกินไป เอานี้มาใส่ตรงนี้ นี่แล้วทำไงยังไงวะจำไม่ได้ว่าตรงนี้แล้วเราก็ติ๊กซะว่าจะเอาเอียง เอาเป็นไม้แล้วกันตัวนี้แล้วก็กดพร้อมไป อ่าฮ่า จะเป็นบาร์ใช้ jetpack จะสอนทำไมเลยเนี่ย นี่ไงแล้วมันก็จะเก็บมาวางตรงนี้ <laughs> แล้วก็จะกระจุยกระจายฐานไม่พอฐานน้อยเกินไปครับท่านผู้ดู มันค่อนข้างน้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเราทำการทำที่เก็บด้วย โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวนะเราต้องสร้างเอียงวะมันต้องสร้างไอ้นี่นี่โอ้ไม่พอเหล็ก รอเหล็กสักแป๊บหนึ่ง ได้เหล็กครบแล้วสักทีเราจะวางตรงนี้แล้วกันแถวๆนี้แล้วกันเออเอาตรงไหนวะตรงนี้ เออเดี๋ยวขยายแล้วกันนะครับ โอเคเราได้แล้วกดดูซิ โอ้โหเกาะ ต้องใช้เหล็กหนึ่ง โอเคใช้เหล็กหนึ่งท่อนเดี๋ยวไปเอาก่อน อยู่ไหนวะเนี่ยเหล็กมีไหมเนี่ยโอเคมีพอดีนะครับ เอามาหนึ่งท่อน เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ อ๋อเราได้แล้วนี่ครับ ไปดูเกาะกันนะฮะ แต่เราต้องกระโดดข้ามไปนะแต่อากาศจะลดเรื่อยๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะอากาศจะหมดเดี๋ยวเอาบักเล็บแมวไปใส่ก่อนนี่ใส่เข้าไป นี่มันต้องโดดข้ามเว้ยเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวผมจะพาโดดว้าก็ให้เฮ้ย นกก่อ นกหรือผึ้งมันอะแต่มันคือผึ้งเฮ้ย เกือบโดนไอ้ห่า โอ้โหหูจะแตก ใครวะเนี่ย ฮะตาลุงหนวดมีหมวกด้วย สวัสดีครับ ชื่ออะไรเนี่ย เฮ้อสวัสดีฉันต้องจอดได้แย่มากแล้วนะหัวยังหมุนอยู่เลยถ้าจำไม่ผิดนะฉันชื่อว่าอาบันโดนะครับ เออฉันมีไอ้ฉันมาร่วมทีมเราต้องหาร้านภารกิจต่อไปนะบทบาทของฉันเนี่ยคือคอยรับเครื่องมือเพื่อนๆให้รับคมนะครับผมก็คือ engineer นะฮะอาชีพ โอเคเขาบอกว่าเราเนี่ยมีเครื่องสกัดอยู่ในมือนะถ้าเราร่วมมือกันมันต้องออกมีงานออกมาที่ดีแน่นอนนะครับประมาณนั้นนะ เออก่อนที่ฉันจะไปเนี่ยฉันทำเจ้านี่ไว้ระหว่างทางมานี่นะช่วยให้เธอเนี่ยเชื่อมต่อกับบอทกับตัวเองลองหาบอทสักตัวแล้วลองเชื่อมต่อดูสิ คืออีหยังวะ เชื่อมตัวบอทส่วนตัวเหรอต่อกับบอทได้การใกล้เคียงคุณแต่ผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะเหมือนกันนะครับโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมันกินลูกนี้เหรอ อ๋อแล้วมันก็จะเอาไปลังเหรอ ใช่ไหมไปดูก่อน ใช่นะเนี่ยไม่ใช่แต่เราตีรังมันน่าจะไล่ต่อยเราแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะตายนะครับ เดี๋ยวกลับก่อนเอาออกซิเจนก่อนออกซิเจนหมดจะตายหาแล้ว เดี๋ยวเราสร้างไปสร้างเสาบอทไว้อีกตัวหนึ่งให้มันขุดไอ้นี่ผมต้องการให้มันขุดทองแดง เราก็สร้างไว้ซะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราสกัดเอาไอ้นี่ด้วย เอาเหล็กครับกลับไปสร้างเพราะเราเราจะปล่อยบอทตรงนี้สร้างทองแดงไว้ ให้มันเก็บทรัพยากรอยู่เกาะนี้ เดี๋ยวต้องกลับไปสร้างก่อน น่าจะสร้างบอทใหม่สักสองตัว เอาไว้เกาะหลักแล้วก็เกาะนี้อย่างละตัว โอ้มันตีอะไรวะไอหมูเวนนั่นน่ะ ไหนวะนี่ ทำหนึ่งตัว ทำอีกหนึ่งตัว ทำอีกสักตัวดีกัน ชิบ โอเคครบ สามตัว เดี๋ยวเราเซตเกาะเราก่อน เกาะเราจะเซตให้มันขุด เอ้าไม่ใช่ผิดเครื่อง <laughs> ผิดเครื่อง อันนี้มันเก็บไม้ใช่ไหมผมต้องการให้มันเก็บเหล็กด้วย เหล็กผมไม่พอ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะพอ เอาแค่เหล็กกับไม้ เดี๋ยวหินเนี่ยค่อยว่ากัน เอ้ย เออเอาหิน เอาหินไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เอาเป็นหินไปด้วย พอดีมันมันเกินมาตัวหนึ่ง เออหิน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  โอเค ได้แล้วเนาะ ของเกินแฮะ ยัดใส่เข้าไป ของนี้เยอะเกิน ยัดใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวเอาบอทตัวฝั่งนี้ ให้มันขุดทองแดง ให้มันเก็บทองแดง ชวบชวบ โอเค ระบบอัตโนมัติของเราก็เสร็จเรียบร้อย ที่เหลือก็รอแค่ผลลัพธ์นะครับ เออ เรามีไอ้ skill up นี่หว่า ลืม up อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์แล้วก็ระบบอัตโนมัติเนี่ย อันนี้คืออะไร แยกเร็วขึ้นน่าจะอะไรสักอย่างแหละ อันนี้ อันนี้เราเอง อันนี้คือการเก็บแร่เหรอ อ๋อ รับประสบการณ์เพิ่มเนาะ เอาเป็นว่าเอาบอทแล้วกัน เฮ้ย หรือจะเอาเครื่องออกซิเจนวะ ไม่น่าจะต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยล้ออีกเลเวลหนึ่งค่อย up แล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ใส่บอทเพิ่มได้อีกหนึ่ง อ๋อนี้ อันนี้เน้นบอท อันนี้น่าจะเป็นเน้นความเร็ว อ๋อ นี่คือโดรนฮะ เหมือนจะมีโดรนด้วยนะเนี่ย ส่งของข้ามเกาะเหรอ น่าจะทำได้นะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอของครับ รอของ ที่มันขุดมาให้ไปดูซิว่าได้เยอะไหมอือหือ เต็มไปหมดครับ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อน หมักเล็บแมว เดี๋ยวไอ้พวกบอทเนี่ยมันก็จะทำการขุดไปเรื่อยๆนะครับผม รอบๆเกาะเนี่ย เห็นไหมมันจะขุดๆไปเถอะ เนี่ยมันจะขุดรอบๆเกาะเราเลย ปล่อยให้มันขุดไปครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะทำอะไรเราก็ทำครับ โอเค ระบบของเราวันนี้ก็ขอเอาไว้เป็นน้ำจิ้มแค่นี้ท่านผู้ดูครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันจริงๆจังๆ อีพีหน้าดีกว่านะครับผม อันนี้แค่เป็นน้ำจิ้มนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างแบบสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี part หน้าครับผม เดี๋ยวผมไม่เล่นไปไกลหรอกท่านผู้ดูครับ เดี๋ยวฟาร์มของอีกนิดนึงก็น่าจะพอแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบายครับ แล้วก็ขออภัยนะครับผมที่ เออกำลังจะพูดเลย ให้ตายเถอะ นี่ฮะ โอเค เอาใหม่นะครับ ก็ขออภัยที่ผมที่หายหายไปนานนะครับผม ผมก็ติดภารกิจอะไร นิดๆหน่อยๆนะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างในการอัดคลิปเนาะนะครับผม บ๊ายบายครับมาดูครับ หวังว่าจะชอบเกมนี้กันนะครับ